สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนูไข่ผัดแหนมหรือแหนมผัดไข่ฮะแล้วแต่จะเรียกนะครับ วัตถุดิบเราก็มีแหนมนะครับวันนี้ใช้แหนมยี่ห้อ ซื้อมาจาก เซเว่นนะฮะ มีกระเทียมนะครับ มีต้นหอม มีพริกชี้ฟ้า มีหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะฮะ เราก็จะมีซอสปรุงรสไม่ใช่นะฮะ มีซีอิ๊วขาวนะครับสำหรับปรุงรสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ยีแหนมก่อนนะครับ ให้เราฉีกแหนมเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ไข่นะฮะ ยีไข่นะครับ ใส่น้ำมันลงไปอีกรอบนะครับ นำกระเทียมลงไปนะฮะ ผัด ให้หอมนะครับ ตามด้วยแหนมนะฮะ นะครับ หลังจากผัดแหนมได้ที่เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับ เราจะผัดให้ หอมหัวใหญ่ ใสนะฮะ หอมฉุยเลยนะครับ เราก็จะปรุงรสนะฮะด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ไข่ลงไปนะครับ แล้วก็พริกกับต้นหอม ครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน หน้าตาน่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในจานอีกทีนะครับ ครับเมนูไข่ผัดแหนมสูตรครัวเที่ยวตามใจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยนะฮะเราไปทำทานกันดูนะครับทำไม่ยากนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ